สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกๆท่าน ส้มฉุนนิยายเสียงมาแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ส้มฉุนจะมานิยายเรื่องฉันแพ้ทางหมอ เป็นงานเขียนของทัศนียาวลี หรือต้นอ้อ แต่ก่อนที่จะไปฟังนิยายนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องส้มฉุนนิยายเสียงด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ และทุกคนจะไม่พลาดนิยายเสียงเรื่องใหม่ๆกันค่ะ เชิญติดตามรับฟังนิยายเสียงเรื่องฉันแพ้ทางหมอ ตอนที่หก คุณหมอ ทนาย หรือบอดี้การ์ดดีล่ะ ฉันรู้สึกตัวขึ้นมา ก่อนที่จะค่อยๆลืมตาขึ้น ทุกอย่างยังคงมืดสนิท ฉันมองไม่เห็นอะไรเลย แต่มันคงจะเป็นเพราะความเคยชินมากกว่า ที่ฉันต้องลุกขึ้นตั้งแต่เช้า เพื่อเตรียมตัวไปขายหมูปิ้ง ฉันค่อยๆลุกขึ้นนั่ง อาการปวดหัวของฉันมันหายไปหมดแล้ว ฉันค่อยๆบิดตัวไปมา น่าจะเช้าแล้วล่ะ อยากไปหาน้องไอรินเต็มที อ้าว คุณ ตื่นแล้วเหรอครับ ค่ะ ฉันพยักหน้าตอบรับ ปรุงอยากกลับบ้านค่ะ ล้างหน้าแปรงฟันก่อนนะครับ เดี๋ยวหมอไปเอาแปรงและแก้วน้ำมาให้ ไม่ต้องหรอกค่ะ เดี๋ยวปรุงจัดการเอง รู้สึกเกรงใจเขามากๆ คนไม่รู้จักกันมาก่อน แต่เขาช่างดีกับฉันเหลือเกิน ไม่อยากจะเชื่อเลยว่ายังมีผู้ชายดีๆ อยู่บนโลกใบนี้อีกด้วย เท่าที่ฉันสัมผัสมา ดนัยไม่เคยเป็นผู้ชายที่ดี หรือเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีเลย คุณอย่าลืมนะครับว่า ตอนนี้คุณมองไม่เห็น แปรงฟันเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาทานอาหารเช้ากัน แล้วผมจะพาคุณไปส่งที่บ้าน ป่านนี้สามีและลูกของคุณคงจะรอคุณอยู่แล้ว ผมคิดว่าคุณเองก็คงจะอยากเจอพวกเขา อยากเจอแค่ลูกค่ะ ส่วนสามีไม่มีอีกแล้ว พูดจบน้ำตาของฉันมันก็ไหลรินออกมาดื้อๆ ขอโทษ ขอโทษนะครับ ผมไม่รู้ว่าคุณไปเจอเรื่องแย่ๆอะไรมา แต่ผมอยากจะบอกให้คุณได้รู้ว่า สักวันคุณต้องเจอกับเรื่องดีๆบ้างละ คุณอย่าเพิ่งท้อนะครับ ถ้าไม่รังเกียจ อยากจะเล่า หรือว่าจะระบาย หมอยินดีรับฟังนะครับ เพื่อนสนิทของฉันกับสามีของฉัน พวกเขาสองคนรวมหัวกันทรยศหักหลังฉัน พวกเขาแอบกินกัน เมื่อคืนฉันจับได้ พวกเราเลยมีปากเสียงกัน ฉันตกบันได แล้วพวกเขาก็เอาปรุงมาทิ้งที่ข้างถนน ทิ้งที่นี่ละค่ะ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆก่อนนะครับ ไม่ต้องร้อง ขอโทษค่ะ ที่ปรุงเล่าเรื่องไม่เป็นเรื่องให้คุณหมอฟัง น้ำตาของฉันมันไหลรินออกมาอีกครั้ง เวลานี้มันช่างอัดอั้นเหลือเกิน พวกเขาทำร้ายคุณจนคุณเป็นแบบนี้ใช่ไหม ผมจะพาคุณไปแจ้งความ เราสามารถเรียกร้องค่าเสียหายได้นะครับ ทุกวันนี้เรามีกฎหมายที่สามารถฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายจากคนที่เป็นเมียน้อยได้ คุณไม่ต้องกลัว ผมจะช่วยคุณเอง ปรุงไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับเขาหรอกค่ะ ถ้าไม่ได้จดทะเบียนสมรส เขาเรียกว่าคู่ชีวิต มันไม่ใช่คู่สมรส คุณก็ไม่มีสิทธิ์ฟ้องร้อง เรียกค่าเสียหายจากชู้ หรือสามีของคุณได้ ส่วนลูกกรณีที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน กฎหมายให้สิทธิ์คนเป็นแม่อย่างชอบธรรมแต่เพียงฝ่ายเดียว เว้นแต่ว่าสามีของคุณได้จดทะเบียนรับรองบุตร และอีกอย่างถ้าฝ่ายนั้นเกิดจดทะเบียนสมรสกันก่อน คุณก็จะกลายเป็นชู้ทันที ส่วนเรื่องทรัพย์สินก็ของใครของคนนั้น นอกเสียจากทรัพย์สินที่ได้มาระหว่างที่อยู่ด้วยกัน ซึ่งพิสูจน์แล้วว่าเป็นทรัพย์สินที่ร่วมสร้างกันมา ถึงจะแบ่งกันคนละครึ่ง มันไม่มีอะไรที่ฉันจะเรียกร้องได้เลยเหรอคะ ฉันปล่อยโฮออกมา ไม่ได้จดทะเบียนสมรสก็ไม่สามารถเรียกร้องอะไรได้ครับ ใช่สิ ฉันมันก็แค่คู่ชีวิต ไม่ใช่คู่สมรส เขาปาดน้ำตาที่แก้มให้กับฉันอย่างเบามือ ถึงว่าฉันจะมองไม่เห็นหน้าของเขา แต่ฉันก็รับรู้ได้จากสัมผัสที่อ่อนโยน นุ่มนวล และแฝงไปด้วยความห่วงใย ผมจะพาคุณไปแจ้งความพวกเขา ข้อหาทำร้ายร่างกาย คุณบาดเจ็บมากมายขนาดนี้ คุณอย่ายอมให้พวกเขามาทำร้ายคุณฝ่ายเดียวสิครับ ผมเป็นหมอ ผมจะออกใบรับรองแพทย์ให้กับคุณ และผมจะเป็นพยานให้แก่คุณด้วย ฉันจะเอาผิดพวกเขาได้ ใช่ไหมคะหมอ ได้สิครับ คุณต้องทำให้พวกเขาได้เห็นว่า พวกเขาไม่สามารถทำร้ายคุณได้เพียงฝ่ายเดียว บ้านเมืองมีกฎหมาย คุณต้องเอาผิดกับคนที่ทำร้ายคุณให้ถึงที่สุด ขอบคุณมากนะคะ คุณหมอ คุณหมอเป็นคนดีจริงๆ ขอบคุณนะคะ ที่ให้ความช่วยเหลือปรุง คิดเสียว่าผมเป็นเพื่อน เป็นญาติ และเป็นคนที่หวังดีกับคุณที่สุดก็แล้วกัน ถ้าผู้ชายเลวๆทำให้คุณหมดหวังในชีวิต คุณยังมีลูก มีพ่อ มีแม่ และก็ยังมีผมอีกคน ที่พร้อมจะยืนเคียงข้างคุณ เดี๋ยวผมไปเอาน้ำมาให้คุณก่อนนะ จะได้แปรงฟัน ขอบคุณค่ะ เสียงฝีเท้าหนักๆ เดินออกไป สักพักก็เดินกลับเข้ามา เขาจับมือของฉัน พร้อมกับเอาแปรงใส่มือให้ แปรงเองได้ไหมครับ ผมบีบยาสีฟันให้แล้ว ปรุงแปรงเองได้ค่ะ ฉันเอาแปรงสีฟันเข้าปาก พร้อมกับแปรงฟันไปมา บ้วนใส่กระมังนี้ได้เลยนะครับ ค่ะ ฉันบ้วนปากใส่กระมังที่คุณหมอเตรียมไว้ให้ พอฉันแปรงฟันเสร็จเรียบร้อย เขาก็เดินมาเอาของไปเก็บ สักพัก เขาก็เดินเข้ามา ที่ฉันรู้ก็เพราะว่าฉันฟังจากเสียงฝีเท้าเอา อยากเห็นหน้าคุณหมอจัง อยากจะรู้ว่าใช่คนคนเดียวกับที่ฉันคิดหรือเปล่า กินข้าวต้มหน่อยนะครับ กินเสร็จแล้ว เดี๋ยวหมอจะพาคุณไปหาลูก ค่ะ เดี๋ยวผมป้อนนะครับ ปรุงกินเองได้ค่ะคุณหมอ ผมป้อนน่ะดีแล้ว เดี๋ยวเลอะ ถ้าตาของคุณหายดีเมื่อไหร่ ถ้าอยากตอบแทนหมอ คุณก็ช่วยป้อนหมอคืนก็แล้วกันนะครับ คุณหมอพูดพร้อมกับหัวเราะออกมาเบาๆ ไม่รู้ว่าผมเอาความกล้ามาจากไหน ถึงกล้าที่จะพูดประโยคนี้ออกมา หรือเป็นเพราะว่าเธอมองไม่เห็น ผมเลยกล้าที่จะเย้าหยอกเธอ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ อ้าปากครับ ฉันอ้าปาก เขาก็ตักข้าวใส่ปาก ป้อนให้แก่ฉัน เขาป้อนฉันไปเรื่อยๆ อร่อยไหม ฝีมือหมอ หมอทำเองเลยนะ อร่อยค่ะ คุณหมอเก่งจังเลยนะคะ แถมใจดีอีกต่างหาก ปรุงโชคดีจังเลยค่ะ ที่ได้เจอหมอในยามที่ลำบาก หมอเป็นคนดีจริงๆ คนสมัยนี้มันมีทั้งดีและเลว ปะปนกันไปนั่นแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ส่วนหมอก็ไม่ใช่คนดีอะไรมากมายหรอกนะครับ แต่หมอก็ไม่ใช่คนเลวเสียทีเดียว แล้วคุณหมอชื่ออะไรคะ หมอชื่อภูวดลครับ หรือว่าจะเรียกหมอภูเฉยๆก็ได้นะครับ ฉันชื่อ น้ำปรุง ผมรู้จักชื่อคุณแล้ว อ้าว อ้าปากนะครับ ฉันอ้าปากตามคำสั่งของหมอแต่โดยดี เขาป้อนข้าวต้มให้ฉันกินจนหมด ฉันรู้สึกดีมากๆ ตั้งแต่ฉันใช้ชีวิตอยู่กับดนัย เขาไม่เคยมีโมเมนต์แบบนี้กับฉันเลย เขาไม่เคยทำให้ฉันมีความสุข มีแต่ทำให้ฉันทุกข์ใจ พอกินอิ่มแล้ว หมอก็จับฉันลุกขึ้นยืน มาทางนี้ครับ หมอซื้อเสื้อผ้าชุดใหม่มาให้ ชุดเก่าของคุณมันขาด เดี๋ยวคุณเปลี่ยนเสื้อผ้า เสร็จแล้วหมอจะพาไปส่งที่บ้านนะครับ ขอบคุณมากนะคะหมอ หมอใจดีจังเลยค่ะ น้ำปรุงยกมือไหว้หมอ พร้อมกับกล่าวขอบคุณ หมอเอาผ้าถุงมาสวมให้กับฉัน พร้อมกับถอดเสื้อเชิ้ตออก ฉันกระชับผ้าถุงเอาไว้แน่น คนแปลกหน้าคนนี้ เขาทำทุกอย่างให้ฉัน แม้แต่อดีตสามีของฉันเอง ยังไม่เคยทำให้ฉันแบบนี้เลย เขายังคงช่วยฉันใส่เสื้อชั้นใน พร้อมกับใส่เสื้อ หลังจากนั้นก็ช่วยฉันใส่กางเกงใน พร้อมกับใส่กระโปรงยาวคลุมเขาให้ ขอบคุณมากนะคะ คุณหมอ ไม่เป็นไรครับ ผมเต็มใจ เราไปกันเถอะ หมอไม่ทำงานหรอคะ วันนี้ หมอลาหยุดหนึ่งวันน่ะ เขาพยุงฉันขึ้นรถ จากนั้นก็พาฉันไปที่สถานีตำรวจ เพื่อแจ้งความเอาผิดกับคนที่ทำร้ายฉัน พอเสร็จจากสถานีตำรวจ ฉันก็บอกให้เขาพาฉันไปส่งที่บ้านแม่ของฉัน ป่านนี้น้องไอรินคงจะร้องหาฉันแล้วล่ะ พอไปถึงที่บ้าน คุณหมอพยุงฉันเข้าไปในบ้าน น้ำปรุง หายไปไหนมาลูก รู้ไหมว่าแม่เป็นห่วง เป็นห่วงแทบแย่ แล้วนี่หนีออกจากโรงพยาบาลทำไมลูก ปรุงไม่ได้หนีนะคะแม่ แล้วปรุงก็ไม่ได้ไปโรงพยาบาลด้วย มีคนเอาหนูไปทิ้งข้างทาง ที่ไหนก็ไม่รู้ค่ะ คุณหมอเป็นคนช่วยปรุงเอาไว้ คุณพระ จริงเหรอลูก แล้วทำไม ดนัยบอกว่าหนูล้ม พอเขาเอาไปส่งโรงพยาบาล หนูก็หนีไป เมื่อเช้าเขาก็ยังมาตามหาหนูที่นี่นะลูก ปรุงพูดจริงครับคุณแม่ เธอถูกทำร้าย ตอนนี้ตาของเธอก็มองไม่เห็นด้วยครับ ทำไม ทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะปรุง ม่านแก้วกับดนัย เขาสองคนเป็นชู้กันค่ะแม่ ขอให้หนูหายก่อนเถอะ หนูจะไม่ยอมเจ็บตัวฟรีๆแน่ พวกเขาสองคนจะต้องชดใช้แน่นอน ผมพาเธอไปแจ้งความแล้วนะครับ คุณแม่ครับ จะว่าอะไรไหม ถ้าผมจะขอให้คุณแม่กับลูกของปรุงไปอยู่ด้วยกันกับผม ผมกลัวว่าคนที่ทำร้ายเธอจะกลับมาทำร้ายเธออีก ถ้าเธอไปอยู่กับผม เธอจะปลอดภัย และผมจะทำการรักษาตาให้เธอได้อย่างสะดวกด้วยครับ แม่แล้วแต่ปรุงเลยจ้ะ ถ้าปรุงไป แม่ก็ไป ปรุงตอบตกลงแล้วครับ พอดีผมมีบ้านที่ไม่มีคนอยู่อยู่หนึ่งหลัง ผมซื้อไว้นานแล้ว ผมอยากให้ปรุงกับแม่ไปพักที่นั่น เมื่อผมผ่าตัดตาของปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมจะให้ปรุงพักฟื้นอยู่ที่นั่นเลยครับ คุณคุณหมอ เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ คุณหมอ ปรุงปรุงยัง เออ เธอนาเชื่อหมอนะครับ คุณแม่กับน้องไอรินจัดเตรียมของแล้วไปขึ้นรถได้เลยนะครับ ไม่ต้องเอาอะไรไปเยอะแยะหรอกครับ ขาดเหลืออะไร เดี๋ยวผมซื้อให้ เดี๋ยวแม่ขอไปเรียกน้องไอรินก่อน รีบไปก็ดีเหมือนกัน เดี๋ยวดนัยมันจะหวนกลับมาอีก ครับ แม่เดินไปเรียกไอดิน สักพัก น้องไอรินก็มา หมอพยุงฉันมาขึ้นรถ น้องไอรินตามมานั่งข้างๆฉัน คุณแม่คะ คุณแม่หายไปไหนมาคะ รู้ไหมคะว่าเมื่อเช้า คุณพ่อมาตามหาคุณแม่ด้วยค่ะ แม่ไม่สบายจ้ะลูก ตาของแม่มองไม่เห็น แต่อีกไม่นาน แม่จะกลับมามองเห็นเหมือนเดิมนะ แล้วคุณลุงคนนี้เป็นใครคะ คุณลุงเป็นคุณหมอค่ะ คุณลุงจะช่วยรักษาตาให้แม่ สวัสดีคุณหมอสิลูก สวัสดีค่ะ คุณหมอคะ คุณลุงหมอต้องช่วยรักษาตาของคุณแม่ของน้องไอรินให้หายด้วยนะคะ ได้สิครับ น้องไอ ขอบคุณมากนะคะหมอที่จะช่วยรักษาตาลูกของแม่ ถ้ามีอะไรจะให้แม่กับน้ำปรุงตอบแทน แม่กับน้ำปรุงยินดีทำทุกอย่างค่ะ เมื่อถึงเวลา เดี๋ยวผมจะบอกแม่กับปรุงเองนะครับ ค่ะ ฉันนั่งเงียบๆ ฟังเขาสนทนากับแม่ของฉันอยู่บนรถ เขาเรียกแม่ของฉันว่าแม่ทุกคำในบทสนทนา เขาช่างนอบน้อมและให้เกียรติแม่ของฉันมาก ฉันได้แต่หวังว่าเขาจะรักษาตาของฉันให้หาย ถ้าตาฉันหายแล้ว ไอ้คนที่มันว่าฉันจืดชืด ฉันจะทำให้มันเสียดาย และฉันจะไม่มีวันกลับไปหามันแน่นอน แล้วน้ำปรุงคนนี้จะเผ็ดพริกร้อยเม็ดให้พวกมันดู จบตอนที่หก หมอ ทนาย หรือบอดี้การ์ดดีละในนิยายเสียงเรื่อง ฉันแพ้ทางหมอ อย่าลืมโปรดติดตามตอนต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ส้มฉุนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ